หัวข้อเทศของวันนี้ก็คือ หมดเวลาซะแล้ว หลายๆคนก่อนตายถ้าเราไปถามเขาไปสัมภาษณ์เขานะก่อนที่เขาจะตายไม่ว่าจะอายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบก็ตาม ส่วนใหญ่หลายๆคนนะโดยเฉลี่ยเขาจะตอบเหมือนกันว่า สิ่งที่ทำให้เขาเสียใจที่สุดคืออะไรเขาก็จะบอกว่าเสียดายว่าชีวิตเวลาไม่พอ อยากมีเวลามากกว่านี้ห้าสิบปีไม่พอแปดสิบปีก็ไม่พอแม้กระทั่งคนที่อยู่ถึงร้อยปีก็ไม่พอเขาบอกว่าเสียดายไม่ได้ทำอันนั้นไม่ได้ทำอันนี้ไม่ได้ไปที่นั่นไม่ได้ไปที่นี่ทำแบบนั้นผิดทำแบบนี้ผิดเสียดายจังเลย แต่หลวงพี่อยากจะถามว่า ในความเป็นจริงอ่ะ เวลามันไม่พอจริงๆหรอ ห้าสิบกว่าปีนะถ้าบัตรคูณห้าสิบคูณสามร้อยหกสิบห้าวันบวกกับกี่ชั่วโมงมันเยอะเหมือนกันนะชีวิตอ่ะ แต่มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเวลาหมด มันอยู่ที่ว่าเราใช้เวลาของเราไม่เป็นประโยชน์ บางทีเราใช้เวลากับการเรื่องไร้สาระอาจจะเป็นการเล่นเกมการนอน การอยู่เฉยๆไม่ทำอะไร เราให้เวลาแก่สิ่งที่เรา เราเองก็รู้ว่ามันไร้สาระเราเองก็รู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญของชีวิตแต่เราก็ให้เวลาแก่สิ่งเหล่านี้ แต่สิ่งที่สำคัญของเราการเรียนรู้การพัฒนาอย่างเงี้ยเราผัดไว้ก่อนอ่าไปเที่ยวก่อนสนุกก่อนกินเหล้าก่อนแล้วหลายคนก็จะชอบคิดว่าอ่ะเดี๋ยวสักห้าสิบหกแล้วค่อยเข้าวัดปฏิบัติธรรม หรือว่าเออเดี๋ยวโตกว่านี้หน่อยแล้วค่อยทำธุรกิจหรือว่าเออเดี๋ยวรอให้พ่อแม่แก่แล้วค่อยไปดูแล การคิดอย่างนี้แหละทางธรรมะเขาเรียกว่าประมาท เพราะว่าเราคิดว่าเรามีสี่สิบปีแน่ๆหกสิบปีแน่ๆแปดสิบปีแน่ๆเราก็เลยผัดวันประกันพรุ่งไปถึงวันรุ่งขึ้นรอ แต่คนที่ฉลาด เขาจะรู้ว่าทำตอนนี้ มีอะไรที่ควรทำทำซะ มีอะไรที่น่าจะทำก็ทำซะทำตอนนี้ไม่ใช่รอทำในอนาคต เพราะบุคคลที่ทำในอนาคตจะเป็นบุคคลที่ร้องไห้ตอนก่อนจบเสียใจก่อนจบเพราะว่าหมดเวลาซะก่อน แต่สำหรับคนที่ทำตอนนี้คนนี้แหละที่จะรู้ว่าเวลามันเยอะแยะจังมีเวลาเหลือเฟือในการจะทำอะไรก็ตามที่ต้องการจะทำเพราะว่าเขาไม่รอเขาไม่ประมาท ดังนี้ในศาสนาพุทธเขาถึงมีว่าการตายไม่ใช่สิ่งที่เรากลัว แต่เป็นสิ่งที่เราเอาไว้เตือนสติของเราตลอดว่า ไม่ว่าเราจะเด็กอายุกลางหรือแก่ก็ตามความตายมันมาหาได้ทุกคน ดังนี้ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ทุกวินาทีให้เห็นคุณค่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องเป็นคนที่ร้องไห้ว่าหมดเวลาซะแล้ว